สวัสดีแฟนเพจแฟนช่องและผู้ประกอบการทุกช่องทางนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รถบรรทุกดีๆ แหล่งรวมรถบรรทุกและเครื่องจักรกลหนักนะครับ สำหรับวันนี้นะครับพามาชมรถหัวลากหกล้อนะครับ ISUZU FTR สองร้อยสี่สิบ แรงม้า จดทะเบียนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ รถน้องๆป้ายแดงเลย ไมล์น้อยทุกคันนะครับ เดี๋ยวชมกันไปเรื่อยๆนะครับ รถไม่มีชนนะครับยางเต็มทุกคันเลย ล้างทำความสะอาดเช็คระบบเบรกระบบไฟเรียบร้อยหมดแล้ว สนใจแวะชมรถได้ที่ร้านทุกวันนะครับ พิกัดรถบรรทุกดีๆ พิมพ์รถกดนำทางมาได้เลย ช่วงนี้นะครับ ก่อนสิ้นปีหรือปีใหม่นะครับรถโล่งๆ แวะมาที่ร้านได้ เรามีพนักงานพาชมรถนะครับ ส่วนช่องทางการติดต่อนะครับ ทิ้งไว้ให้บนหน้าจอแล้วนะครับ สีเขียวๆ สายด่วน ศูนย์ เก้า เจ็ด เจ็ด แปด เก้า สาม สอง สาม ห้า ส่วน Line นะครับ เป็น Line Official ของทางร้านนะครับ แอดมาขอรูป ขอรายละเอียด ขอวิดีโอเพิ่มเติมได้ ต้องการเน้นส่วนไหนแจ้งเข้ามาได้นะครับ สอบถามยอดจัดยอดผ่อน เบื้องต้นได้นะครับสำหรับรถหัวลากนะครับ ช่วงนี้มีทั้งหัวลากหกล้อและหัวลากสิบล้อนะครับ แวะมาชม ที่ร้านได้ทุกวันนะครับ ต้องการใช้หางด้วย ช่วงนี้หางก็มีหางก้าง หางพื้นเรียบ หางโลเบต หางผ้าใบ หางแท้งนะครับ ใช้หางแบบไหนสามารถเข้ามาชมทีเดียวนะครับ หรือลูกค้ามองหารถบรรทุกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสี่ล้อหกล้อหรือสิบล้อนะครับ ตอนนี้มีทุกแบบทุกตัวถังนะครับ ที่ร้านต่อตัวถังเองนะครับ สามารถแวะมาพูดคุยรายละเอียดได้นะครับ ร้านเปิดทุกวันนะครับ แวะมาได้เลย ช่วงนี้มาได้เลยนะครับ รถไม่ติดมาสะดวกมากๆนะครับ สามารถมัดจำจัดไฟแนนซ์ได้นะครับ กรณีที่ไฟแนนซ์ไม่อนุมัตินะครับ ทางร้านคืนมัดจำเต็มจำนวนนะครับ ไม่ต้องกังวลไปนะครับ ทางร้านไม่มียึดมัดจำนะครับ สามารถจัดไฟแนนซ์ได้เลย สนใจยังไงนะครับ ทักถามได้เลย ช่องทางติดต่อทิ้งไว้บนหน้าจอแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเลขไมล์คร่าวๆนะครับ หัวลากหกล้อ เอฟ ที อาร์ สองสี่ศูนย์ ทั้งห้าคันนะครับ ว่าไมล์น้อยแค่ไหนนะครับ ไมล์หลักหมื่นทุกคันนะครับ สนใจยังไงนะครับ แวะมาได้เลยนะครับ ใช้หางด้วยยิ่งต้องมานะครับ ที่ร้านตีเทิร์นด้วยนะครับ มีรถเก่าสามารถตีเทิร์นได้ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ